ดังนั้นถ้าเรซูเม่ของเรานะไม่มีคำเป็น pattern ที่ระบบ Microsoft Word หรือ พี ดี เอฟ นะอ่านงานได้แบบปกตินะครับแต่ใช้เป็นรูปกราฟแทนนะครับก็จะทำให้เรซูเม่ของเรานะปุ๊บตกรอบไปเลยนะครับดังนั้นอย่าใช้เรซูเม่ที่เป็นแบบกราฟิกหรือไปจ้างเขาทำนะครับ
พร้อมหรือยังครับที่จะได้ทำงานที่คุณรักและใฝ่ฝัน คอร์ส Top Perfect Resume คอร์สแรกในประเทศไทยที่เจาะลึกการเขียนเรซูเม่แบบละเอียด เพื่อให้เรซูเม่ของคุณโดดเด่นและได้งาน คอร์สเรียนออนไลน์นี้สามารถเข้าเรียนได้ทุกอุปกรณ์การสื่อสาร เนื้อหาเข้มข้น ห้า บทเรียน กับการเขียนเรซูเม่ Step by Step มาพร้อมด้วย Resume Checklist หนึ่งร้อยห้า คำ keyword สำหรับเขียนเรซูเม่และ Resume Template พร้อม สอง โบนัสพิเศษการสร้าง LinkedIn และกลยุทธ์ในการสมัครงานในเมืองไทย มาออกแบบอาชีพในฝันของคุณในวันนี้ แล้วเจอกันนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมที่ the hunter b dot com
สวัสดีครับ พี่เบนนะครับ Career Coach และนักวางแผนกลยุทธ์การหางานนะครับ จากเว็บไซต์ the hunter b dot com นะครับ และ Facebook Page Hunter B Career Coach นั่นเองนะครับ ใน YouTube นี้นะครับ พี่รวบรวมข่าวสารต่างๆ มากมายนะ ที่เป็นประโยชน์ให้กับมนุษย์เงินเดือนและนิสิตนักศึกษานะครับ ในการหางานได้อย่างในฝันและก็คาดหวังนั่นเองนะครับ แล้วก็อัปเดตงานตัวเองด้วยนะว่าเราจะต้องทำอย่างไรให้ทำงานอย่างมีความสุขนั่นเองนะครับ โดยวันนี้นะครับพี่จะมาลง เจ็ด เรื่องนะครับที่ห้ามเขียนในเรซูเม่นะครับถ้าเราเขียน เจ็ด เรื่องนี้เนี่ยมันจะทำให้เราไม่โดนเรียกสัมภาษณ์งาน และก็ได้งานในฝันที่เราคาดหวังนั่นเองนะครับเลยมาดูสรุปกันเลยนะครับว่า เจ็ด เรื่องที่เราต้องห้ามเขียนในเรซูเม่ของเราในการสมัครงานนะครับมีอะไรบ้าง เรื่องแรกนะครับที่ห้ามเขียนลงในเรซูเม่เลยนะครับก็คือการใช้อีเมลที่ไม่ professional นะครับน้องๆนะครับหลายๆคนหรือเพื่อนๆมนุษย์เงินเดือนหลายๆคนนะครับสมัครงานนะอาจจะลืมนึกไปนะครับว่าการใช้อีเมลสมัครงานเนี่ยเราก็ใช้อีเมลส่วนตัวที่เราใช้ประจำอยู่แล้วนะครับแต่การใช้อีเมลส่วนตัวถ้ามีชื่อที่ไม่สุภาพนะครับหรือเป็นชื่อที่ไม่เป็นทางการนะเป็นชื่อเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับใช้สมัครงานเนี่ยก็จะทำให้เป็นการใช้อีเมลที่ไม่สุภาพในการสมัครงานนั่นเองนะครับดังนั้นโค้ชเบนแนะนำนะครับให้ทุกๆ ครั้งในการสมัครงานนะสมัครอีเมลใหม่เลยนะครับในการสมัครงานนะครับแล้วก็อีเมลนี้เนี่ยก็จะได้รับข่าวสารในการสมัครงานโดยเฉพาะนั่นเองนะครับโดยใช้ชื่อ dot นามสกุลนะครับแล้วก็ at sign email com ไปเลยนะครับหรืออาจจะเป็นชื่อ dot ตัวนามสกุลตัวแรกนะครับแล้วก็ at sign email ไปเลยนะครับก็จะทำให้เรามีอีเมลแบบ professional นะครับในการใส่เรซูเม่สมัครงานนะครับในการสมัครงานและผู้สัมภาษณ์งานก็อยากจะติดต่อเรานั่นเองนะครับ เรื่องที่สองนะครับที่ทำผิดกันนะในการเขียนเรซูเม่นะครับนั่นก็คือการใช้รูปถ่ายที่ผิดวัตถุประสงค์ในการสมัครงานนั่นเองนะครับคนทำงานหลายๆคนนะครับสมัครงานนะใช้รูปเซลฟี่ในการสมัครงานนั่นเองนะครับดังนั้นอย่าใช้รูปเซลฟี่จากกล้องมือถือในการสมัครงานนั่นเองนะครับไปถ่ายรูปนะถ่ายรูปแล้วให้แสงดีๆยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ แปะลงไปในเรซูเม่นะครับในใบสมัครงานนะก็จะทำให้ผู้สัมภาษณ์นะอยากเจอเรานะครับแล้วก็อยากเรียกเราสัมภาษณ์มากขึ้นนั่นเองนะครับลองมาทำการบ้านตรงนี้ดูนะครับสุดท้ายนะครับในการสมัครงานเรซูเม่นะครับอาจจะไม่ต้องใช้รูปถ่ายก็ได้นะครับแต่บอกเลยนะครับว่าในเมืองไทยนะครับก็จะใช้รูปถ่ายในการแนบสมัครงานเรซูเม่เป็นส่วนใหญ่นั่นเองนะครับ เรื่องที่สามนะครับที่พลาดกันในการเขียนเรซูเม่นะครับก็คือลืมเขียน summary หรือ profile นะครับลงในเรซูเม่นั่นเองนะครับในเรซูเม่ทุกๆคนที่ใช้สมัครงานนะครับพี่บอกเลยนะถ้าเรซูเม่ของเรานะครับไม่มีท่อนสรุปโปรไฟล์ของเราตั้งแต่ต้นนะครับหรือก็เรียกว่าท่อน summary หรือ profile เนี่ยเป็นสิ่งที่พลาดมากนะครับเพราะว่ามันจะเป็นจุดสำคัญนะที่ เอช อาร์ และ Line Manager หัวหน้างานนะครับใช้เวลาแค่ สิบถึงสิบห้า วินาทีเนี่ยในการรีวิวเรซูเม่ของเราเนี่ยเขาจะอ่านท่อนนี้ก่อนเลยนะครับในส่วนของเรซูเม่ของเราดังนั้นเราจะต้องมีท่อนสรุปเสมอนะครับและเทคนิคเพิ่มเติมนะก็ให้ใช้ bullet point นะครับในการนำเสนอท่อน summary หรือ profile นั่นเองนะครับอันนี้ในส่วนของนักศึกษานะครับอย่าลืมนะอย่าลืมเขียนตรงนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะมีประสบการณ์งานฝึกงานนะครับหรือมีกิจกรรมทำอะไรมา volunteer อะไรต่างๆ สามารถสรุปตรงนี้ได้นะครับหรือใส่ character เราไปได้เพิ่มเติมตรงนี้เลยนะครับในส่วนของ summary profile นะครับอย่าไปใส่ส่วนสูงน้ำหนักนะครับในโปรไฟล์ของเรานะว่าส่วนสูงน้ำหนักของเราเป็นอย่างไรในส่วนของท่อนสรุปนะครับอันนั้นไม่ได้เลยนะครับส่วนคนประสบการณ์ทำงานนะที่มีประสบการณ์ทำงานแล้วนะครับก็สรุปให้ชัดเจนนะครับว่า working experience เราเป็นอย่างไรนะครับประสบการณ์การทำงานของเราเป็นอย่างไรนะที่เราทำงานมาแล้วนะครับ technical skill ของเรานะครับความสามารถเฉพาะทางของเราเป็นอย่างไรนะครับ education background ของเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับให้ลิงก์กับตำแหน่งงานที่เราสมัครนั่นเองนะครับของ job position นะในส่วนของ job description ที่เราอ่านมาแล้วนั่นเองนะครับก็จะทำให้ summary และ profile ของเราโดดเด่นนั่นเองนะครับดังนั้นอย่าลืมเขียน summary profile กันทุกคนนะครับ เรื่องที่สี่นะครับที่หลายๆคนทำผิดพลาดนั่นก็คือการ copy job description นะครับตำแหน่งงานของเราที่บริษัทที่เราทำอยู่ปัจจุบันนะว่าทำหน้าที่อะไรนะ copy เจ ดี นะ job description นะมาลงในเรซูเม่ของเราทั้งหมดนั่นเองนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่พลาดมากๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับว่า job description ในแต่ละบริษัทไม่เหมือนกันและบริษัทก็มีการเขียนแบบย่อๆเท่านั้นเองนะครับว่าที่เราที่เขาอยากให้เราทำงานมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับดังนั้นถ้าเรา copy สิ่งเหล่านั้นทั้งหมดมาใส่ในเรซูเม่ของเรานะครับและเราใช้สมัครงานนะครับอย่างแรกเนี่ยอาจจะเป็นคำ keyword ที่ไม่เหมือนกันละเพราะว่าบริษัทเราอ่ะอาจจะใช้ keyword คำหนึ่งนะครับในการนำเสนอเนื้องานของเรานะครับเช่นนะครับอาจจะใช้คำว่า business executive นะครับว่าเออเราทำ business นะดูแลธุรกิจนะแต่จริงๆเราทำฝ่ายขายใช่ไหมอ่าดังนั้นถ้าเราไปสมัครงานตำแหน่งฝ่ายขายที่เป็นเซลล์นะครับแล้วเราไม่ได้แปลงคำจาก business นะเป็นเซลล์ก็จะเห็นว่าตำแหน่งงานไม่ตรงกันละครับดังนั้นตำแหน่งงานที่ใหม่เขาก็ไม่เรียกเราสัมภาษณ์งานนั่นเองนะครับดังนั้นคือเรื่อง keyword ตรงนี้คือเป็นสิ่งที่ระวังมากๆนะครับในการแปลงนะครับอันที่สองนะครับถ้าเรา copy job description ของบริษัทที่เราทำอยู่นะครับลงมาในเรซูเม่ของเรานะครับมันมีความไม่ชัดเจนของข้อมูลเกิดขึ้นนะครับดังนั้นการสมัครงานนะครับเราจะต้องบรรยายอธิบายให้ได้นะครับว่า งานที่เราทำน่ะคือทำอะไรนะครับทำแล้วทำเพื่ออะไร goal คืออะไรนะครับผลลัพธ์คืออะไรนะครับทำแล้วสิ่งที่ประสบความสำเร็จคืออะไรนั่นเองนะครับอันนั้นเนื้อเรื่องทั้งหมด story ทั้งหมดนะครับจะต้องมาใส่ทั้งหมดนะครับในเรซูเม่ของเรานั่นเองนะครับและอาจจะใช้เทคนิค bullet point ช่วยเพิ่มเติมนะครับในการแยกเนื้อหาต่างๆนะครับให้ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับอย่าทำพลาดในข้อที่สี่นะโดยการ copy job description ทั้งหมดมาลงในเรซูเม่ของเรานั่นเองนะครับในบริษัทที่เราทำงานนะครับจะต้องเขียนเองและบรรยายให้ถูกต้องนะครับตรงกับตำแหน่งงานที่เราอยากสมัครงานนั่นเองนะครับ เรื่องที่ห้านะครับที่หลายๆคนทำพลาดนะครับก็คือการใส่ reference person นะครับลงในเรซูเม่ของเรานั่นเองนะครับพี่บอกเลยนะครับว่าเรซูเม่ของเราอ่ะเป็นสิ่งที่ confidential นะข้อมูลส่วนบุคคลของเรานั่นเองนะครับในการใช้สมัครงานดังนั้นการที่เราใส่ reference person นะ contact ที่อยากจะแนะนำเราว่าเราเป็นคนเก่งเราเป็นคนมีความสามารถใส่ชื่อนามสกุลเขาอาจจะเป็นหัวหน้าเก่าหรือว่าอาจจะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเบอร์โทรที่ติดต่ออันนี้ไม่ได้นะครับถึงจะไปขออนุญาตเขาแล้วนะครับเป็นข้อมูล confidential นะดังนั้นไม่ควรใส่อย่างยิ่งนะครับในการใช้ reference นะครับและหลายๆคนนะสมัครงานอยากให้เรซูเม่ตัวเองดูดีและเกิดคำถามกับพี่นะกับโค้ชเบนกลับมาว่าอ่ะแล้วอย่างเงี้ยผมจะมีวิธีการนำเสนอให้โปรไฟล์เรซูเม่ของเราดีอย่างไรเพราะว่าเราไม่สามารถโชว์ reference ได้นั่นเองนะครับดังนั้นเทคนิคนะครับไปที่ LinkedIn เลยนะครับเรซูเม่ของเรานะครับให้ใส่ไฟล์ LinkedIn นะ ลิงก์ LinkedIn ของเรานะครับลงไปใน headline ของเรซูเม่ของเรานะว่า LinkedIn ของเราคือใครนะอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็ให้ reference คนนั้นนะครับทำการ recommendation นะว่าเราเป็นคนอย่างไรเก่งอย่างไรนะครับดังนั้นผู้สมัครนะเมื่อใช้เรซูเม่ตรงนี้นะครับสมัครงานมีโปรไฟล์ LinkedIn นะครับผู้สัมภาษณ์ก็สามารถไปคลิกที่โปรไฟล์ LinkedIn ของเราได้นั่นเองนะครับว่า reference ของเรามีการแนะนำว่าเราเป็นคนทำงานอย่างไรนั่นเองนะครับนั้นให้ใช้แพลตฟอร์ม LinkedIn แทนนะครับในการ recommend โปรไฟล์ของเราว่าเราเป็นคนทำงานดีอย่างไรนั่นเองนะครับ เรื่องที่หกนะครับที่ทำพลาดกันนะนั่นก็คือการเขียนเรซูเม่ที่สั้นหรือยาวไปนั่นเองนะครับหลายๆคนนะครับเขียนเรซูเม่สั้นมากนะครับเพราะว่าไม่อยากให้เรซูเม่เกินหนึ่งหน้ากระดาษนะครับและหลายๆคนนะครับเขียนเรซูเม่ยาวมากเพราะอยากจะใส่ข้อมูลทั้งหมดให้ผู้อ่านนะครับแต่สุดท้ายผู้อ่านก็ผู้สัมภาษณ์นะ เอช อาร์ แล้วก็ Line Manager หัวหน้างานนะก็ไม่ได้อ่านข้อมูลทั้งหมดอยู่ดีนะครับดังนั้นเรซูเม่ที่ใช้สมัครงานนะครับสิ่งที่ถูกต้องนะไม่จำเป็นต้องสั้นหรือยาวไปนะครับเอาให้พอดีนะครับตามประสบการณ์งานของเรานั่นเองนะครับที่อยากจะนำเสนอนะครับอาจจะอยู่ระหว่างสามหน้าสี่หน้ามากสุดอาจจะสักห้าหน้าก็ได้นะครับโดยในส่วนสำคัญนะครับของโปรไฟล์เรซูเม่ของเราที่จะต้องมีให้ครบนะครับก็คือ headline เรซูเม่ของเรานะว่า headline การติดต่อของเราเป็นใครชื่อนามสกุลอะไรติดต่อได้ทางไหนนะครับ ส่วนที่สองนะครับก็คือ summary profile นะครับท่อนสรุปของเรานะครับจะต้องมีนะในเรซูเม่ของเรานะครับท่อนที่สามนะครับก็คือ education background ของเรานะว่าเราจบการศึกษาอะไรนะครับจากที่ไหนนะครับส่วนท่อนที่สี่นะครับก็คือ professional experience นะครับว่าเราทำงานที่ไหนมาบ้างนะครับเรามีประสบการณ์งานอย่างไร job duty คืออะไรนะครับอธิบายให้ชัดเจนนะครับว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไร แล้วก็ใส่ achievement ไปด้วยนะครับว่าสิ่งที่ประสบความสำเร็จคืออะไรนะครับและท่อนสุดท้ายนะก็คือท่อนข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่เราอยากจะนำเสนออะไร เช่นมีรางวัลอะไร มีโปรเจกต์อะไรนะครับ หรือมี volunteer ต่างๆอะไรนะครับ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญที่ต้องนำเสนอให้ครบนะครับ โดยใช้รูปแบบแบบแผนที่ชัดเจนนะ และอย่าลืมนะ ต้องทำเรซูเม่ให้เราให้โดดเด่นนะครับ มากกว่าผู้สมัครท่านอื่นๆนะ เพื่อที่จะได้งานอย่างที่เราคาดหวังนั่นเองนะครับ สุดท้ายนะครับข้อที่เจ็ดนะครับที่หลายๆคนทำพลาดนะครับก็คือการใช้แบบฟอร์มเรซูเม่นะครับที่เรียบง่ายเกินไปนะครับหรือเรซูเม่ที่เป็นกราฟิกสวยงามเกินไปนะครับเอาเรซูเม่ที่เรียบง่ายเกินไปก่อนนะครับก็คือเรซูเม่ที่ไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับเขียนข้อมูลสั้นนะครับนำเสนอข้อมูลได้ไม่ชัดเจนไม่เห็นถึงความสำคัญว่าเราเป็นคนเก่งอย่างไรเราเป็นคนที่น่าจ้างทำงานด้วยได้อย่างไรอ่านโปรไฟล์แล้วไม่รู้เลยนะครับว่าน้องคนนี้หรือเราอะทำงานตำแหน่งงานนี้ได้นะครับอาจจะไปก๊อป job duty อย่างที่เกริ่นตั้งแต่แรกนะครับ ก๊อป job duty job description นะครับจากบริษัทเรานะเอามาโปะหมดเลยนะครับก็ทำให้เรซูเม่ของเรานะไม่มีทิศทางชัดเจนนั่นเองนะครับว่าเราอยากจะนำเสนออะไรนะครับอันนี้คือเรซูเม่ที่เรียบง่ายเกินไปนะไม่มีความโดดเด่นนะครับก็จะทำให้เราสมัครงานนะเรซูเม่เราตกรอบไปนั่นเองนะครับเรซูเม่แบบที่สองนะครับที่ไม่โอเคเลยนะครับก็คือการใช้เรซูเม่ที่ใช้กราฟิกสวยงามเยอะเกินไปนะครับอาจจะใช้เป็นรูปดาวนะครับให้คะแนนตัวเองนะ star นะว่าเราอาจจะมีความสามารถทางด้าน Microsoft Excel Microsoft PowerPoint นะครับหรือโปรแกรมต่างๆนะสี่ดาวเต็มห้าดาวนะครับหรืออาจจะเป็นรูปเป็นบาร์ต่างๆนะครับอันนี้ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าหลายๆบริษัทนะครับใช้ระบบ Application Tracking System นะครับในการรับสมัครงานนะดังนั้นถ้าเรซูเม่ของเรานะไม่มีคำเป็น pattern ที่ระบบ Microsoft Word หรือ พี ดี เอฟ นะอ่านงานได้แบบปกตินะครับแต่ใช้เป็นรูปกราฟแทนนะครับก็จะทำให้เรซูเม่ของเรานะปุ๊บตกรอบไปเลยนะครับดังนั้นอย่าใช้เรซูเม่ที่เป็นแบบกราฟิกหรือไปจ้างเขาทำนะครับให้ใช้เรซูเม่ที่เป็นแบบแผนชัดเจนนะครับเขียนเองเน้น keyword ที่ถูกต้องนะครับแล้วก็นำเสนอแบบ bullet point ที่ถูกต้องนะในการนำสมัครงานนะเพื่อที่จะทำให้เรานะครับได้เรียกสัมภาษณ์งานแล้วก็มีโอกาสสัมภาษณ์งานนะแล้วก็ได้งานในฝันนั่นเองนะครับ ดังนั้นนี่ก็คือเจ็ดหัวข้อนะครับที่อยากให้หลายๆคนนะระวังไว้นะครับอย่าทำพลาดกันนะครับในการเขียนเรซูเม่ของตัวเองนะครับและถ้าใครนะครับอยากได้เทคนิคเพิ่มเติมนะครับในการเขียนเรซูเม่ให้โดดเด่นและได้งานนะครับพี่เบนนะโค้ชเบนก็สรุปเก้าเทคนิคในการเขียนเรซูเม่โดดเด่นให้ได้งานนะครับจากไฟล์ตรงนี้เลยนะครับลองกดคลิกดาวน์โหลดลิงก์นี้ได้เลยนะครับแล้วก็ไปอ่านให้ละเอียดเลยนะครับว่าเก้าเคล็ดลับตรงนี้เป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับอย่าลืมทำการบ้านนะครับเขียนเรซูเม่ represent ตัวเองให้ถูกต้องนะครับจากโปรไฟล์ของตัวเองนะครับให้โดดเด่นแล้วก็ตรงกับตำแหน่งงานที่เราสมัครนั่นเองนะครับและหลายๆคนนะอาจจะสมัครงานตำแหน่งงานที่ อาจจะย้าย industry ย้ายอุตสาหกรรมนะครับ ก็อย่าลืมหา skill นะ ความสามารถของเรา technical skill ต่างๆนะครับ ว่าเชื่อมโยงกับตำแหน่งงานใหม่ได้อย่างไรนั่นเองนะครับ ยังไงโค้ชเบนนะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ ได้งานในฝันงานที่คาดหวังนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝึกซ้อมสัมภาษณ์งานด้วยนะครับ หลังจากที่เรา submit resume เราเข้าไปนะครับ ยังไงอวยพรให้โชคดีกันทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กันด้วยนะครับ ยังไงขออวยพรให้ทุกคนโชคดีครับ Have a nice day ครับ สวัสดีครับ